ก็จงพราวพราวสักกาวมันดังดวงดาวที่สงคราม พราว พราวท้องนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว พราวพราวพราว
Proud to Talk คืนนี้ค่ะ ไม่บ่อยนักนะคะ ที่จะได้เห็นเธอให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์ แต่วันนี้เธอให้เกียรติกับรายการพราวค่ะ เธอมีข้อคิดเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เธอบอกกับเรานะคะว่า ถ้าในการวิ่ง สิบ กิโลเมตรค่ะ สองถึงสี่ กิโลเมตรแรก ร่างกายเราจะรู้สึกเหนื่อย สี่ถึงแปด กิโลเมตร มันจะเริ่มมีคำถามกับตัวเองค่ะว่า วิ่งทำไม วิ่งต่อไปดีไหม หยุดวิ่งซะเลยดีไหม แต่ถ้าสามารถผ่านช่วงนั้นมาได้แล้วเหลือ สอง กิโลเมตรสุดท้าย เธอบอกว่าสบายมากค่ะ ไม่รู้ว่าเธอได้นำข้อคิดนี้มาใช้กับการดำเนินชีวิตหรือเปล่า ต้องมาคุยกับเธอกันค่ะ ขอต้อนรับคุณสู่ขวัญบูรกุลค่ะ
ก็จงพราวพราวพราวสักกาวมันดังดวงดาวที่สงคราม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ อืม
คืนนี้ผมดีใจมากๆเลยที่ได้คุณสู่ขวัญเป็นแขกรับเชิญครับ
ค่ะ
ยินดีเช่นกันค่ะ ได้เจอน้องๆสองคน <laughs> ค่ะ
ค่ะ
ผมเป็นนักข่าวมาก่อนเนี่ยครับ แล้วก็คุณสู่ขวัญเนี่ยก็เป็นนักข่าวที่ผมชื่นชอบมากๆในฐานะนักข่าวรุ่นพี่
อืม โอ้ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
คุณขวัญครับ
มากค่ะ
ตอนฝันอยากจะเป็นนักข่าวตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ ไม่เคยคิดถึงเรื่องการเป็นนักข่าว แล้วจริงๆเนี่ยไม่เคยคิดถึงเรื่องการทำงานอยู่ในกล้องในในในจอโทรทัศน์ด้วยซ้ำไป แต่ว่าการที่ในที่สุดเข้าไปเป็นอาชีพนักข่าวหรือว่าเป็นพิธีกรหรือจัดรายการทีวีเนี่ยมันเป็นความบังเอิญมากกว่า พอดีวันหนึ่งเนี่ยมีโอกาสเอ่อ ไปเจอพี่คนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเคยทำงานอยู่ที่เนชั่นมาก่อน โทรศัพท์มาหาเรา แล้วก็บอกว่าขวัญที่เนชั่นเนี่ยเขามีโปรเจกต์ก็คือจะทำสถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
เอ่อเรียกว่า Nation Channel เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยคอนเซปต์ประมาณ ซี เอ็น เอ็น แบบนี้เลยคือเป็นข่าวแต่ว่ารูปแบบในการนำเสนอ รวมไปถึงนักข่าวเนี่ยจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งรายละเอียดเนี่ยถ้าขวัญสนใจลองเข้าไปคุยอะไรเงี้ยค่ะพี่ขวัญก็เลยเข้าไปคุย ก็คือตั้งใจว่าตอนแรกที่เข้าไปเนี่ยตั้งใจว่าอืม
ฮะ
คือพี่ขวัญไม่มีประสบการณ์เรื่อง เรื่องการทำทีวีมาเพราะเรียนเนี่ยก็ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนฟรีไม่ได้เรียนทีวีไม่ได้เรียน mass communication ใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราอยากทำเนี่ยเขาเรียกตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้
ครับ
พอไปเสร็จเนี่ยเขาเห็นเราปุ๊บเขาก็ส่งสคริปต์ข่าวให้เขาบอกว่าอ่ะคุณเอาไป แล้วเดี๋ยวคุณไป test หน้ากล้อง
ยังไม่ได้ถามใช่ไหมคะว่ามาทำไม
ใช่ อืม ก็ยังไม่ถามเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็อ้าวทำยังไงดีอะต้อง test หน้ากล้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นคือเราก็เหมือนกับว่าเรายังเด็ก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็ไม่ค่อยเหมือนก็ยังอายๆขี้อายด้วยอะไรแล้วก็กลัวๆด้วยเราก็ไม่กล้าจะพูดว่าเอ่อคือหนูไม่ไม่ได้จะมาเป็นอยู่หน้ากล้องอะค่ะหนูอยากจะมาอธิบายอะค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
คือตำแหน่งอะไรก็ยังนึกไม่ออก แต่ว่าจะมาอธิบายว่าอยากทำอะไรให้ฟัง ซึ่งนึกตำแหน่งยังไม่ออกเงี้ยค่ะ แต่พี่เขาบอกให้มาคุยอะไรเงี้ยเออไม่เป็นไรเนี่ยเนี่ยคุณเตรียมไปก่อนแล้วเดี๋ยวไป test หน้ากล้อง
ครับ
เหมือนเขาก็คงว่าถ้าคุณคัดผ่านแล้วเราค่อยคุยกันเรายังไม่อยากคุยกันตอนนี้เราไม่รู้คุณเป็นใครอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
พี่ขวัญก็ขำๆก็อ่านอ่านขำๆตายแล้วต้องทำอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพี่เขาก็เลยเริ่มมาคุย
อืม
ว่าทำไมคุณถึงอยากมาเป็นผู้ประกาศ เราก็บอกว่า <laughs> คือว่าไม่ได้อยากเป็นผู้ประกาศอะค่ะอะไรเงี้ยค่ะแต่ปรากฏว่าตอนหลังพี่ขวัญเลยรู้ว่าวันแรกที่พี่ขวัญมาน่ะวันนั้นเขาเป็นวันรับสมัครผู้ประกาศ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่เราน่ะเหมือนเราคงมาผิดวัน แต่ก็ในที่สุดก็เลยอธิบายเข้าไปว่าจริงๆอะอยากมาทำคล้ายๆกับโปรดิวเซอร์พี่ขวัญก็บอกว่าพี่ขวัญอยากทำแบบพี่ขวัญอยากทำรายการที่พี่ขวัญอยากดูอะ
ครับ อืม
เนื้อหาอย่างที่พี่ขวัญอยากคิดว่ามันน่าสนใจแล้วคนอื่นก็คงจะสนใจด้วยเขาก็อืมอืมโอเคอ่ะฟังไว้ฟังไว้อืมโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟังไว้ฟังไว้คือใจเขาคัดผู้ประกาศอยู่อะค่ะ
อืม ก็แค่นั้นเหรอคะฟังไว้ฟังไว้
ครับ
<laughs> เราก็อะค่ะก็ไปก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็คิดในใจบอกว่าถ้าถ้าไม่โทรกลับมาก็ไม่เสียใจอะเพราะรู้สึกว่าเราอาจจะผิดทิศผิดทางอะไรเงี้ยนะคะแต่ในที่สุดเขาก็โทรกลับมาบอกว่าเรารับคุณแต่ในฐานะผู้ประกาศนะอะไรเงี้ยค่ะ
ในฐานะ
สิ่งที่เราได้บอกความในใจออกไปอยากทำอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ไม่ไม่
ไม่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 เรารับคุณในฐานะผู้ประกาศอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นพี่ขวัญก็คิดไปคิดมาอะค่ะเอาเอาเอาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในที่สุดพี่ขวัญก็ถูกจับให้ทำในส่วนของข่าวเศรษฐกิจ
ค่ะ
มีความรู้พื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจมาก่อนไหมครับ
มีนิดนึงนะคะเขาบอกอ้าวก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ก็เลยเริ่มแต่แต่แต่พอเริ่มเนี่ยค่ะมันทำให้เราต้องทำงานหนักมาก
แล้วอย่างงี้ ครับ
อาค่ะ
อืม
เพราะพอเขาเริ่มปุ๊บเราเขาก็เอาเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในกับกองกองเอ่อกองข่าวเศรษฐกิจเนี่ยค่ะ
ครับ
เราก็เริ่มนั่งฟังพี่ๆเขาคุยกันแล้วก็โอ้โหไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะที่พี่พูดมานะคะ <laughs> จำได้แต่ศัพท์อะไรคร่าวๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้ว่าสิ่งที่เราควรรู้เราไม่รู้เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าการเริ่มต้นงานของเราเนี่ยไม่ได้เริ่มที่ศูนย์แต่เป็นการเริ่มที่ติดต่างไกลมากเพราะฉะนั้นทำให้พี่ขวัญรู้ว่าพี่ขวัญต้องทำงานหนักมากๆ
ค่ะ อ๋อ ไอ้เริ่มแต่ติดลบนี่มันทำอะไรมาบ้างคะ
อืม พี่ขวัญก็เปิดหมดเลยค่ะคืออ่านแบบเป็นบ้าเป็นหลังเลยมีหนังสือพิมพ์อะไรวางอยู่ข้างหน้านี่อ่านหมด
ครับ
section เศรษฐกิจการเงินการทุนนี่อ่านอ่านอ่านถ้าไม่เข้าใจแต่ว่าเราก็จะมีบก.ที่เป็นรุ่นพี่เราต่างๆเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจอะค่ะคืออะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะเอาพวกหนังสือเรียนแบบเศรษฐศาสตร์บ้างไอ้นั่นไอ้นี่แบบ basic มาให้เราอ่านบ้างหรือหนังสือเอ่อเกี่ยวกับธุรกิจหรือเศรษฐกิจง่ายๆหรือตลาดหุ้นง่ายๆที่บางทีตลาดหลักทรัพย์เขาจะ
ครับ
ให้กับนักลงทุนอยู่แล้วทั่วไปเนี่ยค่ะแล้วก็อ่านอ่านอันไหนไม่รู้คือถาม คือตอนนั้นเรามีความรู้สึกเรามีโสตประสาทอะไรเราใช้หมด
ค่ะ
แล้วใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นจน จนวันหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหนื่อยแบบแทบจะหลับคาแทบหนังสือพิมพ์ทุกอย่างเนี่ยแทบจะ ใช้แทนหมอนเนี่ย จากวันนั้นที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยแล้วทำไมเราไม่ได้หยุดพักผ่อนขนาดนี้ จนวันหนึ่งมันกลายเป็นนิสัยไปเลย
เหรอครับ
ใช่ค่ะ การอ่านตลอดเวลาพี่ขวัญแบบมีความรู้สึกว่าพี่ขวัญขนาดออกไปทานข้าวเนี่ย ก่อนออกจากบ้านปกติเราก็หยิบอ่าหยิบลิปสติกมือถืออะไรจะใช้แล้วก็ใส่กระเป๋าเนี่ยค่ะแต่พี่ขวัญนี่ต้องก่อนจะออกจากบ้านพี่ขวัญต้องหาเออเอาอะไรไปอ่านดีอะ
หนังสือเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะตอนที่นั่งอยู่ในรถ
ฮะ
หรือว่ารออาหารหรืออะไรเงี้ยตอนที่มันมีเวลาว่างตรงนั้นน่ะเราจะได้มีอะไรอ่าน
ค่ะ
เราก็จะมือต้องถือปากกาเงี้ยจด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 อันนี้ชอบเก็บเก็บ ทำ clipping ทำแฟ้มทำอะไรของตัวเองอยู่อยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยนานมาแล้ว
แต่ว่าวันหนึ่ง
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุ่มเทไปเพื่องานหยุด
ค่ะ ใช่ใช่
เพราะอะไรคะ
ก็ตอนนั้นก็คือมีจะมีครอบครัว แต่ตอนแรกจริง ๆ ไม่ใช่ว่าเราเลือกครอบครัวแล้วเลยทิ้งงานอะไรนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เหมือนกับว่าหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเราเราทำงานจนคือเราอยู่กับความเครียดอะจนชิน ชินอย่างที่บอกว่าเราหยุดไม่ได้เลย มัน บ้าข่าวเหมือนนักข่าวบ้าข่าวอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เราก็ไม่หยุดเลยแล้วก็พอดีก็เอ่อจะแต่งงานเราก็เลยเหมือนกับคุยกับคุณโชคว่า จริง ๆ เราพักสักนิดนึงดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะเราแบบเปิดหูเปิดตาไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลย plan ไว้แล้วว่าแต่งงานแล้วเนี่ยเที่ยวนิดนึงแล้วก็จะพยอยากที่จะมีน้องเลยอะไรเงี้ย
พี่ขวัญเชื่อเชื่อไหมคะว่าการแต่งงานของพี่ขวัญเนี่ยเป็น
แต่ ค่ะ ค่ะ
Talk of the Town นะ <laughs> คือ
มันงงๆใช่ไหมคะ
ผู้หญิงหลายๆคนรู้สึกว่าพี่ขวัญเนี่ยคือซินเดอเรลล่าเลยล่ะชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าอะคะ
อ๋อ
ก็จงพราวพราวสักก้าว
เรารู้ว่าการแต่งงานไม่ได้ เป็นคำตอบสุดท้ายของชีวิต ไม่ได้หมายถึงว่าจากนี้เราจะมีความสุข ตลอดไปคุณอยากให้เขาได้เจอในสิ่งที่เขารัก แล้วเขาได้ทำในสิ่งนั้น อะไรก็ได้ที่แม้ว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหน หรือไม่ได้เงินสักบาท เขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเขามีความสุขที่ได้ทำ
พราวพราวสักก้าวมันดังดวงดาวที่สูงค่า